สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ตอนเช้านะคะแอดก็มาตามเลขของช่างเอก เห็นว่า เอฟ ซี บอกว่าอยากให้แอดมาพูดคุยกับช่างเอกบ้าง มาหลายวันแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าไม่เจอเพราะว่าช่างเอกพาแฟนไปขายของนะคะ ก็เลย <laughs> หากันไม่เจอนะคะ ช่างเอกก็ไปหลายที่นะคะทำงานส่วนตัวด้วย วันนี้ได้โอกาสนะคะ ช่างบอกว่าแวะเข้ามาก่อนที่ช่างจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ โอกาสหน้าไม่รู้ว่า <laughs> จะได้คุยกับช่างหรือเปล่า แฟนของช่างนะคะไลน์ไปบอกว่าช่างฝันดี แอดก็มาจะมาพูดคุยวันนี้นะคะ กับช่างเอก
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะช่าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เห็นแฟนช่างเอกเล่าให้ฟังว่าช่างเอกฝันดี
ครับฝันฝัน <laughs> ไม่รู้ฝันยังไงเหรอฝันเนี่ย เป็น มันเป็นสระใหญ่เลยคือบอกว่าผมฝันทุกวันเนี่ยผมฝันเห็นแต่เป็นน้ำมีแต่น้ำมีปลาพวกนี้มันมันเป็น ไอตัวสีดำปลาเรื่อยและเด็กคนหนึ่งมามาพูดว่า พี่พี่ ตัวอะไรนะ แล้วพ่อแกไอ มากับครอบครัวสามคน ผู้หญิงกับผู้ชายกับลูกแกเก็บมะขามอยู่ เก็บมะขาม แล้วก็บอกว่าไอ้ตัว ไอ้คนตัวเล็กอะบอกว่าพี่ ตัวอะไรนะมัน เป็นสีดำเลย เลื่อยหัวเลื่อยหัวเป็นขึ้น แล้วผมลงลงไปนะผมจับขึ้นมา เป็นหมาสามตัว สีขาวสามตัวเลย
หมานี่อยู่ในน้ำเหรอคะ
อยู่ในน้ำ แต่ว่าตอนลงไปน่ะตอนที่ว่าเห็นน่ะเด็กมันเห็นน่ะเป็นไอ เป็นปะเหมือน มันเลื้อยอย่างงี้
อ๋อ
ครับ
สีดำ
สีดำ
แต่พอช่างลงไปนี่ เป็นหมา
เป็นหมาจับขึ้นมาเป็นหมาเลย
หลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วช่างทำยังไงต่อ เอาไปเลี้ยงหรือว่ายังไง ได้เอากลับบ้านไหม
ไม่ได้ไปเลี้ยง ไม่ได้เอากลับบ้านนะตัวสองตัวนั้นหาย
หาย
ครับ สองตัวหาย
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวประมาณนี้นะครับนี่
เดี๋ยวนะคะช่าง
ครับ
ประมาณนี้นะคะ ที่เอสเห็นนี่ก็คือจะมีแต่เลขสาม
ครับ
ค่ะ มีหมาสามตัว
ครับต้นมะขามสามต้น
ต้นมะขามสามต้น
ครับ
แล้วก็มี เห็น
จับขึ้นมาจับหมาขึ้นมาสามตัว
ค่ะ เห็นพ่อแม่ลูกก็สามคน
ครับ ครับ
เอ๊ะช่าง เลขสามไหม
ผมก็ว่าเลขสามแหละจะเอา ห้าสามนี่แหละงวดนี้
ถามช่างเอกอยู่นิดนึงว่ามีเสียงกระซิบไหมห้าสามเนี่ย
ได้ยินเสียงอยู่ครับห้าสาม
ใครใครกระซิบคะ
ผมว่าที่ห้าสามห้าสองนี่แหละผม
ห้าสามห้าสอง
ผมว่าสามสองสามห้านี่นะ
สามสองสามห้า
ครับ
มีเสียงกระซิบเลย
ครับ
ว่าต้องซื้อหรือว่า ยังไงคะ
เขาบอก เขาบอกผมมาอย่างนี้นะครับบอกว่าห้าสองห้าสามดีกว่าซื้อกลับไปกลับมาซื้อเลย
เป็นความฝัน
ความฝันครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับบอก
มาแล้วค่ะ เอฟ ซี
ครับ
<laughs> รอลุ้นเอานะคะกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็ไปตีตัวเลขที่ว่าจับ
จับหมา
จับหมาได้ขึ้นไม่ไม่ใช่หมาหรอกมันเป็นเหมือนคล้ายๆมันเลื่อยเหมือนพญานาคแหละแต่ว่า พอผมกระโดดลงไป ไปจับได้หมาสามตัว
ค่ะ
และบ้านผมที่ว่าที่ออกมาเมื่อที่แล้วบ้านผมอ่ะ ห้าเจ็ด บ้านเลขที่ห้าเจ็ดที่รัตนบุรี
อืมฝัน
บ้านเกิดผม
ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับบ้านเลย
ครับ
งวดที่แล้ว
ที่ว่ามาถ่ายที่ว่าเลข เลขบ้านอ่ะ
อ๋อที่ว่านกคูก
ครับ
เกาะบ้าน
เกาะบ้าน บ้านเลขผมไม่ได้คิดถึงถึงนะบ้านเลขที่ผมห้าเจ็ดไม่มีทับนะ บ้านที่ห้าเจ็ดเลยไม่มีทับ
อืม อ่ะที่ในฝันนี่ที่นี่หรือว่าที่บ้าน
ที่บ้าน บ้านเลขที่ผมนะห้าเจ็ดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดเลยครับ
น่าเสียดายมากค่ะช่าง
ครับ
โอ้ยน่าเสียดายจริงๆค่ะขอบคุณช่างเอกมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ครับเตียวเลยครับ
<laughs> ให้ช่างเอกก็ยังบอกว่ามีสาม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวลองให้ เอฟ ซี เอ่อตีความฝันดูเนาะ
ครับผม
อาจจะตรงกับช่างเอกก็ได้ห้าสามห้าสองขอบคุณช่างเอกมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ